ถ้าลำโพงไม่ตรงรุ่นจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาว Mirage ทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับเบนซ์ครับเป็น e220d คันนี้นะครับมาติดอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันครับคันนี้ก็คือมาติดลำโพงตรงรุ่น ground zero นะครับซึ่งเป็นลำโพงสายพันธุ์เยอรมันเพื่อรถเยอรมันโดยเฉพาะนะครับคำว่าลำโพงตรงรุ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกับลำโพงที่ทั่วไปยังไง โอเคครับและนี่เรามาดูกันนะครับที่ช่วงเมื่อเช้าผมบอกว่าถ้าลำโพงไม่ตรงรุ่นจะเป็นยังไงนะครับเราดูถ้าเราใช้ลำโพงทั่วไปนะครับที่มันไม่ตรงรุ่นแบบนี้นะครับเราจะต้องมาทำการแปลงฐานแปลงอะไรซึ่งมันจะต้องเจาะยึดต้องอะไรทางนั้นเลยนะครับถึงจะเป็นฐานสำเร็จมายังไงเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของช่องห่างนะครับมันก็จะทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยด้อยกว่าเพราะว่าเรื่องของเฟสของลำโพงครับมีการรั่วไหลออกมานะครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าเป็นลำโพงตรงรุ่นจริงๆมันจะต้องอย่างนี้ครับนี่เลยครับมาดู ground zero นะครับนี่คือลำโพงสายพันธุ์เยอรมันแท้ๆนะครับตรงรุ่นเป๊ะๆอย่างนี้เลยแล้วกดง่ายๆนะครับทุกอย่างจะสนิทนะครับเพราะว่าโดยลักษณะของลำโพงเขาออกแบบเบ้ามาตรงเป๊ะนะครับแล้วก็เรื่องของนะฮะขอบทุกต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเข้าสนิทพอดีเป๊ะของมันทุกอย่างเลยนะครับนี่คือคำว่าลำโพงตรงรุ่นจริงๆนะครับแล้วใส่ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็สำเร็จนะครับเดี๋ยวชุดนี้ก็จะมี passive ติดตั้งแล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมพาไปฟังกันว่าคุณภาพเสียงจะดีกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วสำหรับ Benz C-Class คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มในส่วนของ tweeter เข้าไปทั้งคันเลยนะครับงั้นเราไม่ต้องชักช้าเลยครับเราไปฟังเสียงกันดูเลยครับ นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ไม่มีแอมนะครับนี่ใช้วัตต์ในตัวของวิทยุเดิมๆขับเลยนะครับใสขึ้นนะครับ เบสก็มีมวลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
All your life love's hurt
โอ้โหนักร้องก็นุ่มนวลกว่าเดิมเยอะครับ
turned you out, then burned you, held you high. Must be a million boys living in a great big city.
นุ่มนวลมากนะครับโอเคครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีเบนซ์แล้วรู้สึกว่าเครื่องเสียงของตัวเองเนี่ยยังเพราะไม่พอนะครับก็ติดต่อมาที่แฟนเพจของ
ใสขึ้นนะครับ
Mirage ของเราได้นะครับหรือว่า ติดตามทางช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE แอดนะครับก็สอบถามมาได้ว่าชุดนี้เท่าไหร่ราคายังไงนะครับส่วนการติดตั้งเนี่ยผมจะพยายามทยอยลงให้เห็นนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงสำหรับลำโพงแต่ละรุ่นรถแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเควันนี้ผมช่างตุ่นก็คงขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยครับเพื่อจะได้ดูเทคโนโลยีใหม่ๆของรถยนต์ว่าเขาทำอะไรกันได้บ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Must be a million boys living in a great big city.